ในวงการเกมญี่ปุ่นนะครับ เคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่สร้างความฮือฮาไว้ระดับ top ๆของวงการเลย ก็คือเหตุการณ์ที่มีชื่อว่า ENEMY ZERO ที่เป็นเหตุการณ์ที่ชายนักสร้างเกมคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเคนจิ อิโนะนะฮะเขาได้ทำการหักหน้า หรือจะเรียกว่ายืนหยัดต่อ sony อย่างกล้าหาญเลยก็ว่าได้ เพราะงั้นเราก็มาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง โดยย้อนกลับไปช่วงยุค 90 นะครับ ในตอนนั้นคุณอิโนะเขาก็เป็นนักสร้างเกมที่ทำเกมต่างๆมาพอสมควร จนกระทั่งปี 1995 คุณอิโนะเนี่ยเขาก็ได้ออกมาเปิดบริษัทของตัวเองที่มีชื่อว่า Warp ขึ้นมา แล้วก็ได้สร้างเกมผจญภัยสยองขวัญ ที่เขาเป็นทั้งผู้กำกับแล้วก็เขียนบทเอง ที่มีชื่อว่า D no shokutaku ขึ้นมา ในเดือนเมษายนปี 1995 ลงบนคอนโซลที่มีชื่อว่า 3DO แล้วก็มี port มาลงทั้ง Sega Saturn แล้วก็ เพลย์1 ตามลำดับ ซึ่งเกม D no shokutaku เนี่ยนะครับ ก็ได้รับการยกย่องอย่างสูงเลยว่า เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของยุคใหม่เลยก็ว่าได้ ที่ใช้ CG 3D ทั้งเกม ถ่ายทอดการเล่นเกมสยองขวัญให้เหมือนดูภาพยนตร์ ซึ่งก็สร้างความแปลกใหม่ และก็กลายเป็นเกมขวัญใจของผู้คนมากมายในยุคนั้น และพอเกม D เนี่ยประสบความสำเร็จมันก็ทำให้ชื่อของเคนจิ อิโนะนั้นนะครับ โด่งดังขึ้นมาในยุคนั้นเลย เขาถูกเรียกว่าเป็นอัจฉริยะแห่งยุค ซึ่งคุณอิโนะเนี่ยเขาก็ชอบไปปรากฏตัวในสื่อต่างๆ เยอะมาก ในฐานะนักออกแบบเกม มีรายการวิทยุประจำของตัวเอง ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผู้สร้างเกมในยุคนั้นแทบไม่มีใครมาแนวนี้เลย ก็เลยทำให้เขาได้รับการยกย่องสูงมาก แล้วก็เป็นอิทธิพลให้แก่นักสร้างเกมหลายคนจนถึงปัจจุบันนี้ ทีนี้ในช่วงที่เกม D กำลังพัฒนานี่นะครับ ตอนที่ต้อง port เกมนี้จาก 3DO ไปลง Sega Saturn แล้วก็ Play 1เนี่ย มันเกิดขึ้นในเวลาช่วงสั้นๆ ไม่กี่เดือนเท่านั้น ซึ่งคุณอิโนะเนี่ยก็เล่าให้ฟังนะฮะว่าการ port เกมนี้มาลง Sega Saturn นั้นน่ะ สเปคเครื่องของมันเนี่ยทำให้รองรับ polygon 3มิติได้ค่อนข้างจำกัด แต่กับ Play 1เนี่ยนะ พลังประมวลผลของมันเนี่ยดีมาก จนทำให้การแสดงผล 3 มิติสวยงามมากกว่าเครื่องอื่นเยอะมาก มันก็เลยทำให้เขาไม่ได้มองว่าการ port เกมนี้มาลง Play 1เป็นแค่การ port ธรรมดาธรรมดา แต่ภาพของเกมถูกทำขึ้นมาใหม่ทั้งหมดตั้งแต่ต้น เพื่อจะได้ตอนที่ขายเกมนี้เวอร์ชัน Play 1นะฮะ จะได้ปะหน้าเกมนี้ได้เลยว่ามันเป็น Complete Graphic Edition ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องทำให้ทีมพัฒนาเนี่ยมีภาระงานเพิ่มมากขึ้น อีกทั้งคุณอิโนะนะครับเขาก็ตั้งใจที่จะออกเกม D เวอร์ชัน Play 1เนี่ยให้ทันช่วงฤดูกาลช้อปปิ้งตอนสิ้นปี 1995 นั่นแหละ และแม้จะรู้ว่ามันยากแต่เขาก็อ้อนวอนขอให้ทีมพัฒนาเนี่ยช่วยทำให้เสร็จให้ทันที มันก็เลยทำให้แม้แต่พนักงานที่เพิ่งเข้ามาในบริษัท Warp ใหม่ๆตอนนั้นนะครับ ก็ต้องทำงาน OT กันแบบหนักนรกมาก แต่ถึงอย่างนั้นทุกคนก็สู้ถวายหัว ต่อให้เกินขีดจำกัดของตัวเอง ก็ยอมได้เพื่อให้เกมมันเสร็จให้ทันให้ได้ แล้วพอคุณอิโนะเห็นทีมพัฒนาทำงานกันอย่างหนักมากนะฮะ เขาในฐานะที่เป็นประธานบริษัทก็อยากจะตอบแทนความทุ่มเทนั้น เขาจึงพยายามอย่างเต็มที่ในแง่การขาย การประชาสัมพันธ์ แล้วก็กิจกรรมส่งเสริมการขาย เพื่อให้แน่ใจว่าเกมนี้จะขายได้ดีแน่ๆ จะได้สร้างกำลังใจให้กับทีมพัฒนา โดยสิ่งที่คุณอิโนะทำนะครับหลักๆก็คือการสร้างโฆษณาให้กับเกม D นี้หลายแบบมาก ทั้งในแบบนิตยสารเอ่ยไปจนถึงโฆษณาทางทีวี เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะสะดุดตาผู้คนจริงๆ ซึ่งตัวโฆษณาทีวีของเกม D นี้นะฮะ เนื่องจากเกมนี้ตัวเอกมีชื่อว่ารอร่า เขาเลยตัดสินใจใช้คุณฮิเดกิไซโจนักร้องชื่อดังที่เขาโด่งดังมาจากเพลงที่มีชื่อว่าคิสึดาราเคโนรอร่าให้มาอยู่ในโฆษณาทางทีวีด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เนื่องจากค่าตัวของนักร้องฮิเดกิไซโจนั้นสูงมาก ทำให้ทาง publisher เนี่ยไม่ขอร่วมด้วย และถึงจะเป็นแบบนั้นน่ะ คุณอิโนะก็อยากจะให้โฆษณาเนี่ยมันโดดเด่นให้ได้ เขาอ่ะก็เลยตัดสินใจจ้างฮิเดกิไซโจด้วยเงินของบริษัทวาร์ปเองเลย แม้จะสูงมากก็ตาม และนี่ก็คือโฆษณาทางทีวีที่ได้ออกมา
ローラが頑張る D の食卓 Now on sale。
แต่ทีเนี้ยถึงจะทำอะไรหลายอย่างที่เสี่ยงมาก ทั้งทำงานหามรุ่งหามค่ำและโฆษณาทางทีวีราคาแพงนะครับ แต่กลายเป็นว่าการจัดส่งสต็อกของเกม D no shokutaku เวอร์ชันเพย์1เนี่ยตอนแรกอ่ะมีเพียงแค่ 40,000 ชุดเท่านั้น ในขณะที่ทางฝั่ง Sega Saturn อ่ะมีการจัดส่งครั้งแรกอยู่ที่ 200,000 ชุด และเหตุผลที่ SCE หรือ Sony Computer Entertainment นั้นจำกัดการจัดส่งในช่วงแรกอ่ะมันก็เป็นเพราะเกม D เวอร์ชัน 3DO แล้วก็ Sega Saturn ที่วางจำหน่ายมาก่อนหน้านี้มีราคาตัวเกมที่ลดลงมาแล้วทำให้ Sony นะครับกังวลว่าการจัดส่งสต็อกออกมามากเกินไปอ่ะจะเป็นภาระให้แก่ผู้ค้าปลีก Sony อ่ะก็เลยตัดสินใจเริ่มต้นด้วยจำนวน 40,000 ชุด เพื่อประเมินความต้องการก่อน และถ้าเกิดขายดีอ่ะพวกเขาก็ค่อยผลิตซ้ำได้ ก็คือมันเป็นเรื่องปกติในยุคนั้นเลยนะ ตามที่ช่อง cloudsphere เขาเคยเล่าไว้ในคลิปนี้นิดหน่อยแล้วนะฮะว่าผู้ผลิตฮาร์ดแวร์จะสามารถตัดสินใจเกี่ยวกับจำนวนการจัดส่งสต็อกเกมเบื้องต้นได้ ไม่ใช่บริษัทผู้ผลิตเกมหรือ publisher ซึ่งแน่นอนว่าคุณอิโนะเนี่ยเขาก็คิดว่าเฮ้ย 40,000 ชุดนี่มันน้อยเกินไปนะ แต่ Playstation ก็ยืนกรานว่าแม้ว่าเกมจะขายหมดอะแต่ CD-ROM ก็สามารถเติมสต็อกได้อย่างรวดเร็ว เพราะงั้นก็ไม่มีปัญหา คุณอิโนะก็แย้งว่างั้นเดี๋ยวทางวาร์ปเนี่ยจะรับความเสี่ยงเรื่องสต็อกสินค้าเอง ช่วยเพิ่มปริมาณให้หน่อยนะครับ แต่ไม่ว่าคุณอิโนะจะโต้แย้งยังไงนะฮะเขาก็ถูกบอกว่าเนี่ยคือวิธีการทำงานของ Sony และพวกเขาจะไม่เปลี่ยนใจอย่างเด็ดขาดทำให้ตอนนั้นคุณอิโนะเนี่ยแกพูดใส่ตัวแทนของ Playstation เลยว่า ถ้าเกิดเกมนี้มันขายหมดในอากิฮาบาระภายใน 2 วันหลังวางขายแล้วก็กูจะมาซัดพวกมึงให้หมดเลย แน่นอนว่านี่เป็นเพียงการโต้เถียงกันอย่างดุเดือดตามสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ไม่มีความรุนแรงใดๆเกิดขึ้นทั้งสิ้น และพอตอนที่เกม D เวอร์ชันเพย์1ออกวางจำหน่ายเนี่ยไม่ต้องถึง 2 วันเลยนะ แต่แค่วันถัดมานะครับร้านค้าหลายแห่งก็ขายหมดไปแล้ว คุณอิโนะเนี่ยแกก็เดินไปดูตามร้านค้าต่างๆด้วยตัวเอง แล้วก็พบว่าสินค้าทั้งหมดมันหมดสต็อกทำให้สูญเสียโอกาสในการขายไปอย่างมหาศาลมาก ยิ่งไปกว่านั้นน่ะในเวลาต่อมาก็มีการเปิดเผยว่าการจัดส่งสต็อกจริงครั้งแรกไม่ได้ถึง 40,000 ชุดด้วยซ้ำแต่มีแค่ 28,000 ชุดเท่านั้น ทำให้ในงานอีเวนต์งานหนึ่งนะครับคุณอิโนะเนี่ยเขาก็ได้มาเจอกับตัวแทนของ Playstation อีกครั้งคุณอิโนะก็เลยระบายแล้วก็แสดงความผิดหวังต่อการจัดการของ Sony มากทั้งระบบการเติมสต็อกที่แย่ทำไม Sony ถึงมีอำนาจในการตัดสินใจปริมาณการจัดส่งไม่ใช่บริษัทที่ผลิตเกมเองหรือ Publisher แล้วทำไม Sony ถึงควบคุมช่องทางการจัดจำหน่ายด้วยแต่อย่างไรก็ตามนะฮะไม่ว่าคุณอิโนะจะกดดันพวกเขามากขนาดไหนแต่ก็ไม่เคยได้คำตอบที่น่าพอใจเลยและเหตุการณ์เนี้ยก็ทำให้ความไว้วางใจของคุณอิโนะที่มีต่อ Playstation น่ะก็ลดลงอย่างมหาศาลมาก ทีนี้ในระหว่างนั้นนะครับการพัฒนาเกม ENEMY ZERO เกมถัดต่อจาก D no shokutaku ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วก็คืออันที่จริงตอนที่เกม D เวอร์ชัน เพลย์1 ออกขายเกม ENEMY ZERO เนี่ยสร้างเสร็จไปประมาณ1ใน3แล้วซึ่งเกม ENEMY ZERO นี่นะครับก็เป็นเกมแอคชั่นผจญภัยสยองขวัญที่คุณต้องหลบหนีจากยานอวกาศพร้อมต้องคอยต่อกรกับศัตรูที่มองไม่เห็นโดยใช้เพียงการฟังเสียงของมันเท่านั้นโดยที่เกมเนี้ยก็ยังได้คุณอิโนะมากำกับแล้วก็เขียนบทเองเหมือนเดิมแถมยังมีคุณฟูมิโตะอุเอดะผู้สร้างอิโก้แล้วก็ Shadow of Colossus ที่ตอนนั้นทำงานอยู่ที่ Warp มาร่วมสร้างด้วย ทีนี้พอความเชื่อมั่นที่มีต่อ Sony สั่นคลอนถึงแก่นแล้วนะครับคุณอิโนะก็สับสนมากขึ้นเรื่อยๆแล้วว่าจะพัฒนาเกมสำหรับ Playstation ต่อไปหรือไม่และในช่วงเวลานั้นน่ะก็กำลังจะมีงานอีเวนต์นิทรรศการเกมที่จัดขึ้นโดย Sony ที่มีชื่อว่า PlayStation Expo กำลังใกล้เข้ามาในวันที่ 28 มีนาคมปี 1996 แล้ว ซึ่งทาง Warp ก็ได้ตัดสินใจที่จะไปเปิดบูธโชว์เกม ENEMY ZERO อะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยแต่คุณอิโนะก็ยังคงลังเลอยู่ว่าเขาควรจะนำเสนอ ENEMY ZERO ในฐานะเกม Playstation ในงานนี้ดีไหม ซึ่งแน่นอนว่าการยกเลิกการเข้าร่วมอีเวนต์เนี่ยมันก็ไม่ใช่ทางเลือกที่เขาคิดไว้เลยคุณอิโนะนะครับก็เลยตัดสินใจโทรไปหาเซกาแล้วก็ขอพบกับประธานของบริษัทเซกาโดยในเวลานั้นน่ะประธานบริษัทเซกานะครับก็คือคุณโชอิจิโร่ อิริมาจิริอดีตรองประธานบริษัทฮอนด้าและพอได้รับการติดต่อมาบริษัทเซกาก็รีบจัดการประชุมกับคุณอิโนะทันทีโดยในการประชุมนั้นน่ะประธานอิริมาจิริมาเข้าร่วมการประชุมพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์และก็ฝ่ายขายของบริษัทเซกาโดยสิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษก็คือหัวข้อที่ประธานอิริมาจิริหยิบยกขึ้นมาเพราะแทนที่เขาจะพูดถึงเกม ENEMY ZERO นะครับเขากลับเริ่มต้นด้วยคำถามเกี่ยวกับตัวคุณอิโนะเองเช่นคุณเป็นคนแบบไหนคุณอยากจะประสบความสำเร็จอะไรในอนาคตหรือก็คือประธานอิริมาจิริไม่ได้เริ่มต้นด้วยเรื่องธุรกิจหรือการพิจารณาผลกำไรขาดทุนแต่เขาขอให้คุณอิโนะแบ่งปันความเชื่อส่วนตัวแล้วก็ความปรารถนาในฐานะบุคคลของเขาก่อน คุณอิโนะเล่าให้ฟังนะครับว่าฝ่ายบริหารของบริษัทวาร์ปในเวลานั้นน่ะมักจะอยู่ในสถานการณ์ที่หลังชนฝาอยู่เสมอ รูปแบบการดำเนินธุรกิจของพวกเขาก็คือ การลงทุนกำไรทั้งหมดที่ได้รับมาจาก D no shokutaku ลงในโปรเจกต์ถัดไปของพวกเขา ซึ่งก็คือ ENEMY ZERO เพราะฉะนั้นการล้มเหลวของ ENEMY ZERO เนี่ยจึงหมายถึงทางตรงสู่การล้มละลายของ Warp นั่นจึงเป็นเหตุผลที่คุณอิโนะต้องดิ้นรนอย่างหนัก ว่าเขาควรจะมอบความไว้วางใจให้ ENEMY ZERO ให้ลงแพลตฟอร์ม Playstation ต่อไปหรือไม่ เพราะอนาคตของบริษัทขึ้นอยู่กับเกมนี้ อีกทั้งในเวลานั้นน่ะคุณอิโนะนะฮะก็เครียดแล้วก็ทุกข์หนักมาก จนถึงขนาดมีไข้สูงถึง 40 องศา และพอประธานอิริมาจิริมาถามเขาเกี่ยวกับความเชื่อ และก็ความปรารถนาของเขาแบบเนี้ย มันก็ทำให้ความคิดของคุณอิโนะนะครับ จึงค่อยๆ เอนเอียงไปทางเซกามากขึ้นเรื่อยๆ และแล้ววันจัดงาน Playstation Expo ก็ใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว ซึ่งในวันก่อนงานอีเวนต์นะครับ คุณอิโนะนั้นน่ะได้พูดคุยกับตัวแทนฝ่ายประชาสัมพันธ์ของ sony ก็คือคุณไซเอกิมาซาชิ ซึ่งเคยทำงานในโฆษณาทางทีวีหลายรายการ พวกเขาเคยให้สัมภาษณ์ร่วมกันในนิตยสารฉบับหนึ่ง แล้วก็รู้จักสนิทสนมกันเป็นอย่างดี คุณไซเอกิเนี่ยก็รู้สึกยินดีมาก ที่วาร์ปมาเข้าร่วมในงานอีเวนต์นี้ และพอเห็นบูธของวาร์ปอ่ะ คุณไซเอกิก็ชมเลยว่าบูธนี้เจ๋งมากจริง ๆ แล้วก็บอกด้วยว่าพรุ่งนี้เรามาทำให้ดีที่สุดกันเถอะนะ แล้วก็เดินจากไป คุณอิโนะนะครับก็อดไม่ได้ที่จะไล่ตามคุณไซอากิไปแล้วก็บอกว่าพรุ่งนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้คุณอยากจะโทรหาผม แต่ผมอ่ะอยากจะคุยกับคุณจริงๆ โปรดโทรหาผมด้วยนะครับ โดยที่ก่อนวันงานจะเริ่มขึ้นนะฮะคุณอิโนะแล้วก็ทีมงานของวาร์ปอ่ะเขาได้เตรียมแอนิเมชันไว้ตัวหนึ่งที่จะทำการเปลี่ยนโลโก้ของ Playstation ให้เป็นโลโก้ของ Sega Saturn แทน มันก็เลยทำให้ทุกอย่างหลังจากนี้นะครับ มันจะขึ้นอยู่กับว่าคุณอิโนะเนี่ยเขาจะกดปุ่มเพื่อเริ่มเล่นแอนิเมชันตัวที่ว่าระหว่างงานหรือไม่ ซึ่งเขาอ่ะก็ลังเลจนถึงวินาทีสุดท้ายเลย แต่สุดท้ายแล้วคุณอิโนะก็กดปุ่มเล่นมัน ในงานนิทรรศการที่จัดขึ้นโดย Playstation น่ะก็ได้เกิดสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ก็คือได้มีวิดีโอประกาศว่าแพลตฟอร์มเปิดตัว ENEMY ZERO อ่ะจะถูกเปลี่ยนเป็นคอนโซลคู่แข่งอย่าง Sega Saturn แทน ยิ่งกว่านั้นน่ะในขณะที่อีเวนต์กำลังเกิดความโกลาหลบนหน้าจอนี้นะครับ ข้อความวิดีโอจากประธานเซกาหรือก็คือคุณอิริมาจิริเนี่ยก็ถูกเล่นขึ้นมาด้วย เรียกว่าเอากันแบบขั้นสุดกันไปเลย โดยทันทีที่เขากดเปลี่ยนปุ่มโลโก้นะครับ คุณอิโนะเนี่ยเขาก็รู้สึกทันทีเลยว่า นี่แหละคือชีวิตของผม นี่คือเส้นทางที่ชีวิตผมจะเดินไป เพราะก่อนจะก่อตั้งวาร์ปอ่ะคุณอิโนะเขาทำงานเป็นผู้รับเหมาในการพัฒนาเกม หรือก็คือ subcontractor มาก่อนทำให้วันแล้ววันเล่าอ่ะเขาต้องสร้างเกมตามคำสั่งอย่างเคร่งครัด โปรเจกต์ที่เขาได้รับส่วนใหญ่ก็เป็นเกมภาคต่อ เกมที่อิงจากตัวละครดังๆ หรือไม่ก็ port เกม เขาเลยสงสัยกับตัวเองว่า นี่กูกำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ย และนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้เขาออกมาก่อตั้งบริษัทวาร์ปของตัวเอง แล้วก็สร้าง D no shokutaku ขึ้นมา โดยที่เขาเนี่ยก็มี mindset ว่า ถ้าเกมที่ผมกำลังสร้างอยู่ตอนนี้มันล้มเหลวอ่ะ ก็เท่ากับว่าผมหมดหนทางสู้แล้ว แต่นั่นก็ไม่เป็นไรครับ เพราะการได้ยึดมั่นในความเชื่อของตัวเองอ่ะ มันคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว นี่คือวิถีชีวิตของผม และนั่นก็เป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขากดปุ่มเปลี่ยนแอนิเมชัน แต่อย่างไรก็ตามนะฮะถึงคุณอิโนะจะบ้าดีเดือดแบบนั้นน่ะแต่เขาก็กลัวมากเลยนะตอนที่กดปุ่มเพราะแฟนๆที่ซื้อ Playstation มาเพื่อ Enemy Zero โดยเฉพาะเนี่ยจะต้องผิดหวังชื่อเสียงของ Sony จะต้องพังทลายลงอย่างสิ้นเชิงแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้แน่ๆที่ชื่อเสียงดังกล่าวเนี่ยจะเสียหายไปตลอดกาล แล้วทำไมคุณอิโนะถึงตัดสินใจทำอะไรที่กล้าหาญบ้าบิ่นขนาดนี้จนบางคนพูดเลยว่าหุนหันพลันแล่นมากเกินไป ในปี 1999 คุณอิโนะนะครับเขาพูดในรายการวิทยุส่วนตัวว่าผมอยากจะส่งเสียงของผู้สร้างเกมที่เป็นเสียงที่แท้จริงไปยังผู้ผลิตฮาร์ดแวร์ครับอุตสาหกรรมเกมเนี่ยไม่ใช่อุตสาหกรรมที่ดีเลยแต่ไม่มีใครออกมาพูดต่อต้านเลยสักคนทุกคนเนี่ยต่างก็บ่นกันอยู่เบื้องหลังกันทั้งนั้นตัวอย่างเช่นวันนี้เราพูดว่าโทรหา Sony กันเถอะแล้วตอนที่รอ Sony จะมาถึงทุกคนก็จะบ่นด่ากันเยอะมากแต่พอ Sony มาถึงจริงๆกลับไม่มีใครพูดอะไรเลยผมเป็นคนเดียวที่ยังพูดอยู่บริษัทซอฟต์แวร์ต้องแข็งแกร่งขึ้นอีกครับพวกเราล้วนก็เคยผ่านช่วงเวลาที่เลวร้ายมาเหมือนกันตั้งแต่เริ่มต้นพวกเขาหรือก็คือบริษัทผลิตฮาร์ดแวร์จะตั้งเป้าว่าจะผลิตเพียงไม่กี่พันชุดเท่านั้นไม่ก็พูดอะไรทำนองว่าโปรเจกต์นี้ไม่ดีเลยไม่ก็ตัดฉากนี้ทิ้งซะเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นบ่อยมากนี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่บริษัทซอฟต์แวร์ต้องแข็งแกร่งขึ้นครับแน่นอนว่าพวกเราเนี่ยก็ต้องพิจารณาถึงเรื่องความเสี่ยงไปจนถึงเรื่องเสรีภาพการแสดงออกต่างๆด้วยแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเราสามารถสร้างซอฟต์แวร์ที่ทำให้ผู้เล่นรู้สึกได้ว่าเราสร้างซอฟต์แวร์นี้มาเพื่อคุณเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดครับ ซึ่งในตอนที่เกิดเหตุการณ์ ENemy Zero นี้เกิดขึ้นนั้นนะฮะฝั่งลูกค้าอย่างเราหรือ user ต่างๆเนี่ยก็ไม่ค่อยให้ความสำคัญกับมันมากสักเท่าไหร่นักแล้วก็คิดกันแค่ว่าอาจจะเป็นแค่คอนเทนต์เพื่อทำให้เกิดดราม่าดังใหญ่โตอะไรเท่านั้นแต่พอเวลาผ่านมาเรื่อยๆก็ทำให้รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยคุณอิโนะนั้นน่ะเขาแค่เรียกร้องให้ Sony ซึ่งเป็นบริษัทขนาดใหญ่แก้ไขพฤติกรรมที่ไม่สมเหตุสมผลของพวกเขาเท่านั้นเขาแค่ขอให้ Sony ฟังเสียงของนักพัฒนาซอฟต์แวร์ขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางที่อยู่ในสถานะที่อ่อนแอกว่าเล็กน้อยบ้างก็ยังดีซึ่งก็ไม่ชัดเจน 100% นะครับว่าเหตุการณ์นี้เป็นตัวกระตุ้นโดยตรงหรือไม่แต่สุดท้ายแล้วการตัดสินใจเกี่ยวกับปริมาณการจัดส่งในวงการเกมญี่ปุ่นหลายๆที่ก็ได้เปลี่ยนจากผู้ผลิตฮาร์ดแวร์ไปเป็นผู้จัดจำหน่ายหรือ Publisher ในที่สุด และหลังจากเกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายนะครับก็ทำให้ตอนนี้ก็ต้องตัดสินใจ 100% แล้วว่าจะเอาเกม ENemy Zero เนี่ยวางขายบนคอนโซลแค่เครื่อง Sega Saturn เท่านั้นแต่ถึงอย่างนั้นน่ะในเวลานั้นก็มีรายงานนะครับว่าทาง Warp มีเครื่อง Sega Saturn แค่เครื่องเดียวเท่านั้นแถมพวกเขาไม่มีอุปกรณ์พัฒนาเฉพาะหรือ Dev Kit ใดๆทั้งสิ้นคุณฟูมิโตะ โอเอดะผู้สร้าง Shadow of Colossus เขาบอกนะครับว่าพอมองย้อนกลับไปถึงตอนที่พัฒนา ENemy Zero มันเหมือนกับว่าทุกวันเป็นเหมือนเทศกาลโรงเรียนเลยก็คือโดยพื้นฐานแล้วคุณอิโนะนั้นไม่ว่าจะดีหรือร้ายเขามักจะไม่ได้คิดถึงผลที่ตามมาล่วงหน้ามากนักดังนั้นการตัดสินใจหลายๆอย่างจึงเกิดขึ้นด้วยพลังและก็จิตวิญญาณที่เป็นเหมือนชมรมของกลุ่มคนธรรมดาธรรมดาเท่านั้น นี่ก็เลยทำให้ตอนที่คิดจะมาทำเกมลงเครื่อง Sega Saturn แท้ๆแต่ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย เรียกว่าทำอะไรตุยเอาดาบหน้าเยอะมาก แล้วไม่ใช่แค่นั้นเกม ENEMY ZERO นี้นะครับ ตัวบรรจุภัณฑ์เนี่ยยังเป็นแบบโฮโลแกรม 3 มิติด้วย ซึ่งการทำแบบเนี้ยทำให้ต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นอีก 20 ล้านเยน แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นน่ะ ราคาของเกมก็ยังคงเท่ากับราคาที่วางแผนไว้ในตอนแรก ก็คือเนี่ยมันเป็นหนึ่งในแนวคิดทั่วไปของคุณอิโนะเลย ที่จะให้ความสำคัญกับความเชื่อมั่น มากกว่าเรื่องผลกำไร แล้วพอถึงวันที่เกม ENEMY ZERO ออกวางจำหน่ายนะครับ คุณอิโนะเนี่ยก็เดินไปดูตามร้านค้าปลีกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ในโตเกียว แล้วก็พบว่าสินค้าทั้งหมดขายหมดเกลี้ยง และในที่สุดเกม ENEMY ZERO ก็ขายได้ทั้งหมด 600,000 ชุด ซึ่งก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของภารกิจนี้ และแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะมีความมุ่งมั่นที่จะหลีกเลี่ยงพวกสินค้าราคาพรีเมียม แต่เขาก็มีการเตรียมแพ็ครุ่น Limited Edition ราคา 200,000 เยนจำนวนเพียง 20 ชิ้นเอาไว้ แล้วก็จัดส่งโดยตรงไปยังผู้ซื้อทั่วประเทศถึงหน้าบ้านด้วยตัวเขาเอง โดยคุณอิโนะเนี่ยก็บอกเลยว่าการออกเดินทางแสวงบุญทั่วประเทศแบบนี้เพราะเขาต้องการลืมความกดดันหลังจากเกมออกวางจำหน่าย นอกจากนี้คุณอิโนะเขายังเดินทางเอาเกม ENEMY ZERO นะฮะไปให้คุณไซอากิที่สำนักงานของ sony ด้วยตัวเองเลยด้วยนะ จนมีรายงานเลยว่าพนักงานของ sony ตกใจกันมากเลยว่าทำไมคุณอิโนะเนี่ยถึงอยู่ที่นั่น แต่หลังจากเอาไปยื่นแล้วเป็นไงต่อก็ไม่มีรายงานว่าเป็นไงอะนะ อ่ะทีนี้มาพูดถึงตัวเกม ENEMY ZERO กันบ้างนะครับ โดยเนี่ยก็เป็นเกมที่ได้รับการตอบรับที่ทั้งดีและก็ไม่ดีเยอะมาก ซึ่งก็มีเนื้อเรื่องคร่าวๆก็คือตัวเอกลอร่าแล้วก็คนอื่นๆน่ะพยายามหลบหนีจากยานอวกาศ แต่กลับมีสิ่งมีชีวิตลึกลับที่มองไม่เห็นขวางทางพวกเขาเอาไว้ หรือก็คือมันเป็นเกมที่ออกแบบมาให้มีตัวละครจำนวนจำกัด แล้วก็มองไม่เห็นศัตรู ซึ่งก็เป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างฉลาดมากสำหรับบริษัทพัฒนาเกมขนาดเล็กถึงขนาดกลาง ตัวอย่างเช่นตอนที่เฮียฮิเดโอะโคจิมะออกจากโคนามิมาสร้างเกม Death Stranding นะครับเขาเลือก setting ที่มีมนุษย์น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็คอนเซปต์ที่ไม่แสดงศัตรูให้เห็นมากมาย เพราะมันเนี่ยจะช่วยลดงานพัฒนา เช่นการออกแบบตัวละคร หรือการสร้างแบบจำลองโมเดลอะไรพวกนั้นได้เยอะมาก แล้วทำไมเกม ENEMY ZERO เนี่ยถึงได้รับการตอบรับที่ทั้งดีและก็ไม่ดี จากคำวิจารณ์ด้านแย่ๆส่วนใหญ่ของเกมนี้นะครับ หลักๆก็คือเกมมันยากมากเกินไป เพราะเกมเนี้ยการตรวจจับการมีอยู่ของศัตรูทำได้โดยเพียงการฟังเสียงเท่านั้น พอเสียงแหลมสูงดังขึ้นก็แปลว่าศัตรูอยู่ตรงหน้าคุณโดยตรง พอเสียงแหลมต่ำดังขึ้น ก็แสดงว่าศัตรูอยู่ด้านหลังคุณ เมื่อเสียงอยู่ในช่วงความถี่กลาง แสดงว่าศัตรูอยู่ด้านข้างคุณ และยิ่งระยะห่างระหว่างเสียงเร็วขึ้นเท่าใดศัตรูก็ยิ่งเข้าใกล้มากขึ้นเท่านั้น ยิ่งกว่านั้นน่ะถ้าศัตรูสัมผัสโดนเราแม้แต่ครั้งเดียวเกมจะ over ทันที ดังนั้นนะครับ ตั้งแต่วินาทีที่เสียงเตือนดังขึ้นน่ะผู้เล่นจะรู้สึกตึงเครียดอย่างรุนแรงจนรู้สึกขนลุก ในการปราบศัตรูเนี่ยในเกมก็จะมีปืนให้ แต่เราก็จะต้องกดปุ่มค้างเอาไว้ เพื่อชาร์จพลังงานในอาวุธ เพราะงั้นเราก็ไม่สามารถยิงได้ทันทีเมื่อต้องการยิง แถมปืนเนี่ยมีระยะยิงสั้นด้วย เราก็เลยต้องล่อศัตรูที่มองไม่เห็นน่ะให้เข้ามาใกล้ในระดับหนึ่ง นอกจากนี้เกมนี้ก็เซฟได้จำนวนจำกัดครั้งเหมือน Resident Evil ซึ่งก็เพิ่มความตึงเครียด แล้วก็สะดวกสบายน้อยลงให้กับคนเล่นเยอะมาก สรุปก็คือเกมมันยากมากเลยนั่นแหละ มันเคยมีรายการเกมทอล์กโชว์ของญี่ปุ่นเก่าๆรายการหนึ่งนะฮะที่พูดถึงเกม Super Mario Bros. ซึ่งทุกคนในนั้นน่ะต่างก็พูดกันว่ามันเป็นเกมที่สนุกมาก แต่กลับมีคนเห็นต่างคนหนึ่งบอกว่าการตกลงมาในหลุมแค่ครั้งเดียวแล้วตุยเลยเนี่ยเป็นอะไรที่โหดร้ายมากเกินไป ซึ่งแน่นอนว่าเกมเมอร์อย่างเราอ่ะพอได้ยินแบบนั้นก็คงจะหัวเราะแล้วก็คิดว่าพูดอะไรของแม่งวะ แต่อย่างไรก็ตามในเวลาต่อมานะครับคุณซากุไรมาซาฮิโร่ผู้สร้างเกมเคอร์บี้พอเขารู้ว่ามีบางคนคิดว่ามาริโอเล่นยากเกินไป เพราะฉะนั้นในเกม Kirby Dream Land เขาก็เลยตั้งเป้าที่จะลดความยากลงด้วยการนำระบบที่ทำให้คุณกระโดดกี่ครั้งก็ได้มาใช้ ก็คือมันเป็นความพยายามที่จะสร้างเกมแอคชั่นที่ใครๆก็สามารถสนุกไปกับมันได้ แน่นอนนะฮะว่ามันไม่ได้หมายความว่าการออกแบบของเกม Super Mario นั้นผิด Super Mario แล้วก็ Kirby นั้นนะมีเป้าหมายที่แตกต่างกันเล็กน้อย แล้วก็การออกแบบของ Mario ก็มีข้อดีในตัวของมันเองในฐานะเกมเช่นกัน เพราะถ้า Mario อนุญาตให้ตกหลุมได้โดยไม่ถูกลงโทษเนี่ยความยากของเกมก็จะลดลงพร้อมกับความตึงเครียดและก็ตื่นเต้นที่ได้จากการกระโดดก็จะหายไปด้วยหรือก็แปลว่ายิ่งมีความยากก็จะยิ่งสร้างความตึงเครียดและก็ตื่นเต้นให้กับผู้เล่นได้ พูดอีกอย่างก็คือ ENEMY ZERO นั้นน่ะถูกสร้างขึ้นด้วยจุดมุ่งหมายที่ตรงกันข้ามกับเคอร์บี้ของคุณซากุไรอย่างสิ้นเชิง ซึ่งคุณอิโนะเนี่ยเขาก็เข้าใจดีว่าสิ่งที่เขาทำในเกมนะครับ เช่นให้โดนตีทีเดียวตาย ต้องรอศัตรูเข้ามาใกล้ๆถึงจะยิงได้ แล้วก็ข้อจำกัดมากมายนั้นน่ะทำให้เกมยากมากขึ้น แต่เขาก็เลือกที่จะมุ่งเน้นสร้างความรู้สึกนั้นอย่างเต็มที่ เพื่อจะได้สร้างประสบการณ์การเล่นเกมที่ลึกซึ้ง อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน คุณอิโนะบอกนะฮะว่า ENEMY ZERO นั้นน่ะไม่ได้มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้คนทั่วไปชื่นชอบมัน จากยอดขาย 600,000 ชุด 300,000 คนจะด่าวิจารณ์มัน 300,000 คนจะชื่นชมมัน และเขาอาจจะรู้สึกขอบคุณมาก หาก 100,000 คนในจำนวนนั้นน่ะกลายเป็นแฟนตัวยง ถึงสุดท้ายแล้วเกมเนี้ยจะไม่ประสบความสำเร็จในการหาแฟนคลับถึง 100,000 คนตามเป้าหมายได้ ซึ่งสาเหตุเนี่ยก็คงมาจากที่คนน่ะไปให้ความสนใจกับเหตุการณ์เปลี่ยนโลโก้บริษัทนั้นมากกว่าทำให้ทิศทางที่ชัดเจนและก็โดดเด่นของเกมเนี้ยไม่ได้ถูกสื่อสารไปถึงผู้เล่นโดยตรง แต่อย่างน้อยเนี่ยสิ่งต่างๆจากเหตุการณ์นี้รวมถึงเกม ENEMY ZERO นี้นะครับ ก็ทำให้เราได้เห็นถึงข้อดีของสิ่งที่เรียกว่าการเลือกเลยนะ เหมือนที่ประโยคจากเกม Armored Core ภาค 6 เนี่ยเคยพูดไว้ว่าการเลือกเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี เพราะถ้าคุณไม่เลือกคุณจะไม่สามารถเป็นศัตรูหรือมิตรได้ คุณอิโนะนั่นเน่ยเขาเลือกเส้นทางชีวิตที่ชัดเจน และผลของการเลือกนั้นน่ะก็ทำให้ทั้งศัตรูและก็พันธมิตรเกิดขึ้น และนี่ก็คงจะเป็นเส้นทางที่เขาจะใช้ชีวิต เพราะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นน่ะเราก็ไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ เพื่อจะยึดมั่นในความเชื่อของตัวเราเอง เราก็จะต้องเลือกข้างหนึ่งแล้วก็หันหลังให้อีกข้างหนึ่ง น่าเสียดายที่คุณอิโนะนะครับได้เสียชีวิตไปตั้งแต่ปี 2013 แล้ว แต่เขายังอยู่เนี่ยก็คงจะได้สร้างเกมอะไรเจ๋งๆให้เราได้เห็นอีกมากมายเลยแหละนะ อ๋อแล้วก็ก่อนไปคลิปเนื้อเรื่องเกม ENEMY ZERO เนี่ยเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปอื่นนะ คือจริงๆตอนแรกก็กะจะยัดในคลิปนี้เลยนั่นแหละ แต่ผมกลัวคลิปนี้ติดเหลืองนะก็เลยขอแยกแล้วกันเพื่อความปลอดภัยพอโดนเหลืองเยอะจะเหนื่อยใจเลยจริงๆ